Airbus ครับเขาได้ร่วมมือกับทางประเทศจีน สาธิตการบินเฮลิคอปเตอร์ครับด้วยเชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ นะครับก็คือตัว Sustainable Aviation Fuel นั่นเองนะครับ ครั้งนี้ครับจีนประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับในการนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินด้วยเชื้อเพลิงประเภท เอส เอ เอฟ ครับก็คือเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนเนี่ยสำเร็จเป็นครั้งแรกเลยนะครับ และสิ่งนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นก้าวสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้จีนเนี่ยปฏิวัติแล้วก็พัฒนาการเดินทางแบบคาร์บอนต่ำทางอากาศครับผม ความสำเร็จครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะครับ หลังจากที่ทาง Airbus กับทาง China National Aviation Fuel ครับหรือว่า ซี เอ็น เอ เอฟ เนี่ยเขาได้ทำการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างจีนกับยุโรปในการพัฒนาพาหนะแล้วก็การบินนะครับที่ประยุกต์ใช้เชื้อเพลิงแบบ เอส เอ เอฟ นั่นเองครับ โดย เอส เอ เอฟ อันนี้ครับความสำคัญของมันนะครับคือมันเป็น ทางเลือกที่รักโลกมากๆนะครับ เพราะวัตถุดิบเนี่ยมันใช้พวกไขมันที่ใช้แล้วนะครับ น้ำมันจระบีไปจนถึงพวกของเสียจากกระบวนการผลิตต่างๆครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเชื้อเพลิงทั่วไปแล้วนะครับ เอส เอ เอฟ เนี่ย พิสูจน์แล้วครับว่าสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะสะอาดมากๆ ตลอดวงจรการผลิต แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการใช้งานด้วยครับ ก็จะทำให้ ยานบินนะเฮลิคอปเตอร์เนี่ยสามารถที่จะลด carbon footprint ลงได้ โดยที่ประสิทธิภาพในการบินเนี่ยมันไม่ได้ลดลงตามไปด้วยครับ เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้ครับคือเฮลิคอปเตอร์ Airbus เอช หนึ่งสองห้า ครับของบริษัท State Grid Space Technology ครับชื่อย่อคือ เอส จี เอส ที ครับผมก็สาธิตครับการบินที่สนามบินเหยเฟอชื่อหวานครับผมในประเทศจีน โดยใช้เชื้อเพลิงแบบไฮบริดครับก็คือมีอัตราส่วนผสมของเชื้อเพลิงแบบ เอส เอ เอฟ อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนด้วยทาง ซี เอ็น เอ เอฟ นะครับหรือว่า China National Aviation Fuel นั่นเองครับผมโดยทาง เอส จี เอส ที ครับผมเจ้าของเครื่องบินขออภัยครับเจ้าของเฮลิคอปเตอร์นี้เขาก็กล่าวเสริมว่าความสำเร็จครั้งนี้มันมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับในการที่จะกระตุ้นให้บริษัทต่างๆเนี่ยมาสนใจแล้วก็ส่งเสริมการใช้เชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ ครับผมซึ่งมันจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับอุตสาหกรรมการบินในจีนหลังยุคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากเลยครับ ข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง Airbus กับ ซี เอ็น เอ เอฟ ในครั้งนี้เนี่ยมีจุดมุ่งหมายครับอย่างที่บอกเพื่อกระตุ้นก็คือเพื่อพัฒนา supply chain ในการผลิต เอส เอ เอฟ เพิ่มปริมาณการใช้ เอส เอ เอฟ โดยตั้งเป้า ว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนจะต้องถูกนำมาใช้ทดแทนเชื้อเพลิงแบบเดิมได้ในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ณ ตอนนี้ครับเฮลิคอปเตอร์ของ Airbus ทุกลำนะครับสามารถที่จะบินได้ด้วยเชื้อเพลิงที่เป็นส่วนผสมของ เอส เอ เอฟ สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือใช้เชื้อเพลิงยั่งยืนครึ่งหนึ่งเชื้อเพลิงเดิมแบบครึ่งแบบเดิมอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการบินเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยและแน่นอนครับภายในปี สองพันสามสิบ คือประมาณ เจ็ด ปีนับจากนี้ครับ คาดว่าจะสามารถที่จะบินเฮลิคอปเตอร์ด้วยเชื้อเพลิงแบบ เอส เอ เอฟ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เป็นเทคโนโลยีที่เราควรจะต้องติดตามนะครับแล้วก็คงจะต้องเร่งพัฒนาจะตามหลังเขาไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ารีบทำตอนนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือเป็นหนึ่ง อาวุธเป็นอีกเป็นหนึ่งหนึ่งกลเม็ดนั่นเองครับที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถจะพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆครับ